คิดถึงเสมอ แม้ไม่ได้เจอทุกวัน เส้นทางที่ห่างไกลกัน นั้นมันไม่ใช่ปัญหา ไกลอยู่หนใด หัวใจไกลทุกเวลา อาบน้ำกินข้าวกินปลา
ก่อนเทพบัญชาออกขอ200นะ คนละ 200
เหมือนว่าเราอยู่ด้วยกัน ห่วงใยตลอด แม้ไม่ได้กอดทุกคืน ตั้งแต่หลับตายันตื่นไม่ใครแทรกในช่องฟ้าขอบคุณนะครับ ลมใจ พัดจรเปิดหมอนส่งใจให้กัน เหมือนว่ารักสมัครไม่มัน ด้วยใยสำคัญสองเราขอบคุณนะครับแม่
ฮะ
200 พวงใช่ไหม
รั
200 200 200 400
ก และคิดถึงเสมอ
เอามาให้กรอก
หัวใจร้องไห้อาจจะ
นะ ช่วยจัดให้ด้วย
พร่ำหามากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยและหนาวเหน็บ เจ็บมากมายบอกเปล่า เอาแป้งทาแก้มเข้าข้าว อย่าให้ลมหนาวพัดคุย คิดถึงเสมอแม้ ไม่ได้เจอทุกวัน มีให้ใครมา
มันไม่ถึง
แบ่งปัน เพราะเรารักกันกองลุย
ก็ถอนอันนี้ก็ 200ก่อน
ข้ามคืน ข้างแร มคิดถึงแต่แก้มตุยตุย
ซื้อมาอะไร
ไม่สุดไม่หลุดไม่ลุย รักเธอกองลุย นะแฟนพวงมาลัยพวงละ20 บาทนะครับสนใจนะครับซื้อพวงมาลัยได้นะครับเดี๋ยวให้
บอกเขาละ
นายพวงมาลัยของเราเดินครับขอบคุณมากครับ
200แล้วก็น้องก็ถอนไป
ขอบคุณพี่ยงด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวน้องก็เอามาให้แม่นวล200เขาจะได้ทอนน้อยๆเอาของพี่ยง
เดี๋ยวฝากดูทางด้านหน้าไลน์ให้ด้วยนะครับผม
ก็น้องก็ซื้อมา600แล้วก็รับเงินทอนเขา400
รักและคิดถึงเสมอ หัวใจร้องไห้ อาจจะ
เขาจะออกหรือยัง
รำหา มากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยและหนา
เทพบัญชา
วเหน็บ
จะซื้อตอนเทพบัญชาก่อนเทพบัญชาออกเพราะว่าพวงอะไรไม่พอ
เจ็บมากมา ยบอกเบา เอา นขาดแดงข้อขาว
200 พวงหรือว่า
อย่าให้ลมหนา
นะ
200พวงหรือว่าอะไรคะ
วคุกคุย
ว่า 200 บาท
200 บาท
คิดถึง
200บาท 200 บาท200
เสมอ
บาท 400 บาท
แม้
อ๋อโอเคคนละ 200
ไม่ได้เจอทุกวัน มีให้ใครมาแบ่งปัน เพราะเรารักกันกองลุยข้างขึ้น
อันนี้10 พวงอ่ะ
ข้างแร มคิดถึงจะแก้มตุยตุยไม่สุดไม่หลุดไม่ลุย
เขาให้แล้ว
รักเธอกองลุย นะแฟน
สองร้อย
ไอ้หนู ถือที่ละ 20 พวงลูกแล้วก็เดินเลย
พวงละ 20
เดินเลยนะ ขอบคุณนะครับแม่ที่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ จะแวะหนึ่งงานเพลงเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับพี่ๆจะได้พี่ๆรับเชิญจะได้ออกมาร้องกันต่อนะครับผม